สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องดิน ไปเรียนรู้เรื่องดิน วันก่อนเราไปปลูกผักไว้แล้วใช่ไหมคะปาร์ตี้จ๋า ปาร์ตี้คะ นับดาวจ๋า วันก่อนเราไปปลูกต้นอะไรไว้นะคะ ตรงนู้นสวนของเรา อยู่ตรงนู้น
ต้องอะไร
เก่งมากเลยเราไปปลูกต้นตะไคร้ไว้แล้วในสวนของเรามีอะไรบ้างเอ่ยมีมะเขือ มีตะไคร้ มีใบกะเพรา มีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ มีดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วดินทำอะไรได้บ้าง
จับ
ดินเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ทำอะไรนะ
ปลูกต้นไม้
เอาไว้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ เอาไว้ปลูกต้นไม้ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูว่า ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ที่ใช้ดินปลูก โตขึ้นหรือยัง ใครพร้อมแล้วยกมือค่ะ ใครพร้อมแล้ว โอเค ไปกันเลย เดินตามคุณครูหนึ่งไปเลยค่ะ เราจะไปดูกันว่าดินทำอะไรได้บ้างนะคะ ไปเลยค่ะ
โตขึ้น
โตขึ้นไหมคะ อันนี้ใบกะเพราที่เราปลูกไว้ตั้งแต่ตอนแรกดูในกระถางค่ะ ในกระถางมีอะไรอยู่
หอม
มีดินอยู่ใช่ไหมคะ น้องอย่าเพิ่งเด็ดลูก อุ๊ย เรียบร้อยแล้วจ้ะ มะเขือของเราเข้ามาอยู่ในมือปะ โฟตอนเป็นที่เรียบร้อย
ดูดิมันคืออะไรอ่ะ
มะเขือที่เราปลูกไว้ใช่ไหมคะ มะเขือที่เราปลูกไว้เมื่อ
อันนี้คืออะไร
มะเขือครับ มะเขือยาว
อันนี้คืออะไร
ดูฝั่งนู้นกันค่ะ ไปเด็กๆค่ะ ไปดูฝั่งกันนู้นกัน ตะไคร้ที่เราปลูกไว้เมื่อ2 วันที่แล้ว
เขือต้องเจอมะเขือน่ะ มะเขือมันกินเลย
มาค่ะ ทางนี้ค่ะ
กินมัน กินได้มันมีประโยชน์ได้น่ะ มะเขือได้
เย็นๆใจเย็นๆค่ะ เด็กๆเห็นยอดตะไคร้ไหม เห็นยอดตะไคร้ไหมคะ
มันแห้งแล้ว
เขาโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเขางอกจากเดิมที่เราปลูกไว้ตอนแรกเราตัดยอดตะไคร้ออกนะคะ เราใช้อะไรปลูก อันนี้ในกระถางนี้เขาเรียกอะไรคะ
ดิน
ต้นตะไคร้ใช้ดินปลูก
โบตัน
ต้นตะไคร้ต้องอาศัยดินกับน้ำกับปุ๋ยนะคะ ให้เขาเติบโต โอเค
เลย
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาดูกันอีกว่าต้นตะไคร้เนี่ยใบวันนี้เขายาวขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้เขาจะยาวขึ้นกว่านี้อีกไหม โอเค อันนี้คือดินใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ยต้นอะไร
ดินต้องดิน
เรายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นต้นอะไรใช่ไหมคะ แต่เขาอาศัยดิน ให้เขาโตใช่ไหมคะ เหมือนเด็กๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆต้องอาศัยข้าวกับน้ำใช่ไหมคะ
ตัวนี้ไม่ออกอ่ะ
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเขาก็ออกค่ะ เราต้องรดน้ำเขาบ่อยๆ พรุ่งนี้ใครจะมารดน้ำกับคุณครูบ้าง
หนู
โอเค ไปค่ะ วันนี้พอน้ำไป
ทำเลย ทำ
กดลงไปแน่นๆนะลูก
แล้วมือเอามือจับดินกบ กบ มือกบเออเออคือ
อ้าวกลุ่มนี้ตบลงไปแน่นๆค่ะดินแน่นหรือยัง
ได้แล้วนะ
อะไรออกไม่ได้ลูก
อย่าเช็ดตัวอย่า
ตะไคร้ออกไม่ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะเกิดรากขึ้นมาให้เรากินแล้ว เดี๋ยวกลุ่มนี้รอนิดนึง
มันออกได้
ครับเดี๋ยวคุณครูจะให้รดน้ำ
โอเค อ่ะรอนั่งรอ
เรียบร้อยหรือยังคะกลุ่มนี้
เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะสวยมากเลยอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ตะไคร้เอาไว้ทำอะไรกินนะ
ตะไคร้เก่งมาก
ไว้ทำกับข้าวทำอะไรได้บ้างอีก
กินได้
กินได้ยำก็ได้นะคะต้มยำแกงได้ผัดได้ลูก
เปียกหมดแล้ว
ทางนู้นผิด ไปแบบนี้ แล้วมือทำเลยแกนทำเลย
อย่าเพิ่งลดค่ะน้อง ปันตังรอก่อนรอพร้อมกัน